เครื่องซักผ้า 13 อบ 8ค่ะ
นี่คู่มือ ตัวถังใบประกันแต่ใบประกันใช้ไม่ได้ละ แต่สายเขาจัดมาให้แบบนี้นะ ถังหมุน
นี่ก็เซตเครื่อง
นี่ซักอบนะจาก13อบ13เดี๋ยวเทสไปให้ถูกระบบ สูงสุดมัน137เนี่ย135 136 137อันนี้คือแม็กซิมัมเขาละ มัน255เนี่ยเดี๋ยวมันจะปล่อยน้ำเข้าถ้าเราต่อท่อน้ำจะปล่อยน้ำเข้า อันนี้เหมือนกลับมาจะเหมือนรอบซัก อันนี้น่าจะ blower เครื่องอบ เนี่ยเสียง blower เครื่องอบทำงานเพราะอันนี้เป็นซักอบเนี่ยเสียง blower วีดเลย เครื่องอบ ตอนนี้ blower ยังไม่ปิดนะ มันน่าจะทำงาน มันทำงานพร้อมฮีตเตอร์เนี่ย 6.8 แอมป์ เห็นนะ อันนี้ฮีเตอร์อบทำงานอยู่ กดมันเลยไม่ไป แสดงว่า ระบบอบปกติอันนี้มันเป็นระบบ ขดลวด ยังหยุดไม่ได้
เองนะ เช็คความร้อนนะคะ
ไอร้อนออกนะ ระบบอบทำงาน เขาลองซักมาอาจจะมีความชื้นเดี๋ยวเราจะเปิดอบให้มันอบทำงานอ่ะเดี๋ยวดูนะ การทำงานเครื่องอบ เนี่ยได เดี๋ยวเราไล่ความชื้นให้
อันนี้ทำงานแล้ว
ทำงาน โอเคเดี๋ยวปล่อยมันทำงานสักพักตอนนี้ฮีเตอร์ไม่ทำแค่ไอตัว blower นะ ระบบอบเนี่ยมันจะปั่นมาอยู่ประมาณ20 นาทีหรือ30 นาทีไม่รู้แล้วเดี๋ยวมันถึงจะฮีเตอร์ถึงจะทำงานตอนนี้ฮีเตอร์มันยังไม่ทำ ยังกินไฟแค่หมุนอยู่นะโอเคส่งให้ อันนี้ใช้โปรแกรมอบ ร้อนจีเลยเหลือ14 นาที ตอนนี้ฮีเตอร์ตัดอยู่ มันจะตัดต่ออย่างเงี้ย น่าจะใช้ตัวปกติมันกิน 6.8 แอมป์บางทีก็ตอนนี้เหลือ 1.5 แอมป์กับ 0.5 แอมป์นี่จะเป็นน่าจะเป็นมอเตอร์ของเครื่อง เหลือ13 นาทีละ ไอร้อนจีเลยไงกระจกร้อน ไอร้อนก็ออก จากข้างล่างเย็น น้ำเริ่มไหลออกมาแล้ว จะได้ไล่ความชื้นให้ไปเลย